สวัสดีครับ รังบอนคอนหวันนะครับ วันนี้ พบว่าณเมืองนนท์นะครับ มีหน่อโผล่ขึ้นมา หนึ่งหน่อสองหน่อนะครับ ก็ เลยมีความคิดที่ว่าเราอยากจะแยกเขาออกมาเพื่อขยายทำจำนวนนะครับ เพราะว่าต้นแม่ก็ดูโทรมๆนะครับเหลือแค่2ใบ อีกใบหนึ่งนี่ไม่สวยงามนะครับผมก็เลยเด็ดออกไปณเมืองนนท์นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีใบด่างหรือออกเขียวๆอย่างนี้นะครับ ก็จะถูกเรียกว่าดาวเคียงดินครับ ต้นนี้เคยมีใบด่างนะครับ ตอนเล็กๆเนี่ยเคยมีให้ใบด่างมาใบ2ใบ หลังจากนั้นเขียวเลยครับ เขียวๆแดงๆแบบนี้นะครับ ถ้าณเมืองนนท์ไม่ด่างเนี่ยเขาจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือดาวเคียงดิน แต่ตอนนี้มีหน่อมาเราก็จะมาลุ้นกันต่อนะครับว่า หน่อลูกของเขาเนี่ยจะด่างกลับมาเป็นณเมืองนนท์ดังเดิมไหมนะครับ เราก็จะผ่าเอาออกไป ขุนใหม่ แล้วก็ เลยจะต้องมารื้อกระถางนี้ครับ ถ้าเกิดว่ามีหัว ผมก็คิดว่าผมจะผ่าเลยต้นนี้นะครับ ถ้าไม่มีหัวหัวยังเล็กอยู่เราก็จะแยกหน่อเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมารื้อดูกันเลยครับณเมืองนนท์นะครับ โอ้รากดีมาก ค่อยๆดูตรงนี้นะครับ รากนะครับ ก็สามารถที่จะเอาน้ำฉีดหรืออะไรก็ได้นะครับแต่ผม แหวกก่อน โอ้ตรงนี้เหมือนจะมีขึ้นมาอีกหนึ่งหน่อนะครับ มีเขี้ยว เล็กนะครับ เพราะฉะนั้น ใช้น้ำดีกว่า ใช้น้ำดีกว่า เดี๋ยวเราจับลงน้ำเลยครับ หลังจากที่นำไปล้างน้ำนะครับ เราก็จะได้ ออกมานะครับ พบว่ามีหัวเล็กๆพอสมควรนะครับ ก็อย่างนี้ผ่าได้นะครับ เพราะว่าล้างขนาดนี้แล้วก็ต้องตัดสินใจผ่านะครับ แล้วก็มีเขี้ยว 1 2 3 4 5 เขี้ยวเลยนะครับ ที่พร้อมจะเป็นหน่อ เขี้ยวอันนี้เราก็จะแงะออกมาปลูกเหมือนกันนะครับ มีหน่อที่เป็นใบแล้ว2หน่อ เดี๋ยวเราจะต้อง จัดการ แงะเขี้ยว ผ่าหัวผมจะผ่าแบบไม่ล้มต้นนะครับมีจอมไว้ และก็ นำเขี้ยวไปปลูกเลย ส่วน2ต้นหน่อนี้ก็จะไปปลูกเลยเหมือนกัน แล้วเรามาคอยติดตามดูกันนะครับว่า ดาวเคียงดิน มันจะกลับมาเป็นณเมืองนนท์ได้หรือไม่นะครับ คงต้องใช้วิชามารกันหน่อย และชิ้นที่ผ่าจะเป็นณเมืองนนท์กี่ต้น หรือว่าจะเป็นดาวเคียงดินเลย คอยติดตามกันครับ ฝากติดตาม YouTube Channel รังบอนคอนหวันด้วยนะครับ ก็มีประสบการณ์การเลี้ยงบอนสี อะไรที่ดีๆหรือมีเทคนิคเคล็ดลับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกร็ดความรู้ ก็ยินดีที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันทาง YouTube Channel รังบอนคอนหวันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook รังบอนคอนหวัน จะมีบอนสีแบ่งจำหน่ายมีรูปและราคา ลงอยู่ที่หน้าเพจ Facebook รังบอนคอนหวันนะครับ อย่าลืมติดตามและสนับสนุนกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ขอไปแยกหน่อก่อนครับ สวัสดีครับ